มาต่อกันเลยค่ะกับซีรีส์สุดร้อนแรงอย่างฟางเล่นไฟนะคะ ที่ล่าสุดได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอมาแล้ว เพลงนี้ชื่อว่าเล่นไฟค่ะ ได้ชมพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะคะสำหรับเพลงประกอบซีรีส์ดราม่าสุดแซ่บฟางเล่นไฟค่ะ จาก Mono Original อย่างเพลงนี้เลยเล่นไฟ ถ่ายทอดพลังเสียงโดยสมเบลปิยนุชที่สะท้อนความรู้สึกของผู้หญิง ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก แม้จะต้องเผชิญกับอันตราย แต่ก็ยอมแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งคำว่ารักค่ะ
ยอมให้แล้วเมื่อไฟแผดเผาดวงใจให้ตายอยู่ตรงนี้ ยอมให้แล้วเพื่อเธอที่รักจะตายไม่เคยสนใจ
โดยสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอเล่นไฟได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทาง YouTube Mono Original นะคะ และวันนี้ Monomax อัปเดตตอนใหม่ อี พี หก และ เจ็ด ของซีรีส์ฟางเล่นไฟแล้ว อย่าลืมไปดูกันนะคะ